ครับผม แบบเต็มจอ จะได้จอใหญ่ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ในบทที่สองประวัติการประชาสัมพันธ์ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ เมื่อคราวที่แล้วเราเรียนประวัติ ประชาสัมพันธ์ใน ประเทศไทย นะคะ วันนี้ก็จะมาต่อนะคะ มาต่อกันเป็นประวัติการประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศนะคะ ว่าการประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ นะเริ่มจากประชาสัมพันธ์ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ งานประชาสัมพันธ์นะคะหรือว่า พี อาร์ เนี่ยนะคะที่เราเรียนกันในเมืองไทยเนี่ยนะคะก็เป็นวิชา ที่เรานำมาจากต่างประเทศนะคะเรานำมาจากต่างประเทศโดยท่านอาจารย์ ในเมืองไทยได้ไปศึกษาเล่าเรียนจากต่างประเทศมานะคะเริ่มแรกเนี่ยก็เป็นอาจารย์จาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาไปเรียนต่อนะคะที่ต่างประเทศก็คือไปเรียนต่อที่อเมริกานะคะก็นำความรู้ทางด้านของการประชาสัมพันธ์นะคะเอามาเปิดสอนนิเทศศาสตร์ที่ในเมืองไทยนะจนงานนิเทศศาสตร์เป็นที่กว้างขวางและรู้จักขึ้นในทั้งวง ราชการและก็เอกชนในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งเริ่มแรกมาเลยเนี่ยนะคะที่มีหลักฐานปรากฏอยู่นะคะก็คืองานประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะเกิดเริ่มแรกนะคะที่สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งการประชาสัมพันธ์ที่นับว่าเป็นการประชาสัมพันธ์สมัยใหม่อะนะคะมันเริ่มจากที่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะมีเครื่องมือสื่อสารแล้วก็ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือสื่อสารขึ้นมาใช้ในงานประชาสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในงานมากยิ่งขึ้นนะคะมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ มนุษยชาติมีเครื่องพิมพ์เครื่องแรกเกิดขึ้นในโลกนะคะโดยจอห์นกูเทนเบิร์กไอ้ตรงนั้นนั่นแหละค่ะเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้งานประชาสัมพันธ์นะคะมันมันเกิด ผลมีประสิทธิภาพในการประชาสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นจากที่จะต้องเขียนทีละใบก็มีสำเนาแค่หนึ่งแผ่นก็สามารถที่จะอัดสำเนาได้เป็นร้อยๆแผ่นและแจกจ่ายให้กับผู้คนได้มากยิ่งขึ้นได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะคะ การประชาสัมพันธ์ในสหรัฐอเมริกาในยุคอาณานิคมใหม่นะคะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ชนพื้นเมืองอะนะคะเป็นอินเดียแดงนะคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะชนพื้นเมืองเป็นอินเดียแดง จากนั้นเนี่ย คนจาก ยุโรปนะคะคนจาก ประเทศอังกฤษนะคะได้อพยพเข้ามาอยู่ที่ดินแดนที่เรียกว่าอเมริกาที่เรียกว่าโลกใหม่เนี่ยนะคะเพราะว่าคนอังกฤษเนี่ยนะคะเขาขัดแย้งกันทางเรื่องของการนับถือศาสนาแล้วเขาก็ ต้องการเสรีภาพในการนับถือศาสนาแล้วก็เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมากยิ่งขึ้นแต่ว่าอยู่ที่อังกฤษเนี่ยถูกจำกัด ความคิดเห็นนะคะเพราะนั้นก็จะมีพวกที่หัวรุนแรงนะคะ ไม่เห็นด้วยนะคะก็ จะอพยพจะอพยพนะคะย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะแล้วก็ดินแดนแห่งนี้ก็จะเรียกว่าโลกใหม่นะคะ ชาวอาณานิคมเหล่านี้นะคะเขาจะมีอิสระในการปกครองตนเองนะคะไม่ได้ถูกจำกัดเหมือนกับตอนที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะที่ จะโดนเข้มงวดมากในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการ อะไรอะนับถือศาสนานะคะแต่พอมาอยู่โลกใหม่ที่ดินแดนอเมริกาเนี่ยนะคะ ก็จะถูก เข้มงวดนะจะถูกเข้มงวดเรื่องของเอ่อภาษีการเก็บภาษี นะคะเพราะว่าต้องเก็บภาษีส่งให้ประเทศอังกฤษประเทศอังกฤษเขาจะส่งคนมาดูแลดินแดนโลกใหม่อันเนี้ยนะคะ โดยที่คนที่อพยพมาจากประเทศอังกฤษเนี่ยที่มาอยู่อเมริกาเนี่ยนะคะจะต้องโดนควบคุมเรื่องภาษีแล้วก็ส่งกลับไปให้ประเทศอังกฤษ นะคะซึ่งชาวอาณานิคมเหล่านี้ก็ต่อต้านทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมก็ไม่อยากจ่ายภาษีแพงไงคะนะคะ ชาวอังกฤษที่อยู่ในดินแดนอเมริกาหรือว่าโลกใหม่เนี่ยนะคะเขาก็ใช้เครื่องมือ ใช้เทคนิคการประชาสัมพันธ์อย่างมีระบบหลายอย่างเลยนะคะเพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารแนวความคิดที่ต่อต้านการเก็บภาษีจากประเทศอังกฤษนะคะจนก่อเป็นประชามติ นะที่รุนแรงเกิดขึ้นนะที่เห็นได้ชัดที่เขาจะ เอ่อเขาบันทึกเอาไว้ก็คือการสร้างกระแสประชามติต่อต้านการเก็บภาษี นะคะที่เข้มงวดของอเมริกาก็คือเขาก็จะมีการแสดงพลังคัดค้านนะคะโดยผ่านหนังสือพิมพ์มาค่ะนะคะแล้วก็การงดใช้สแตมป์ของประเทศอังกฤษนะคะอย่าลืมว่า มี แท่นพิมพ์เกิดขึ้น นะคะเกิดขึ้นแล้วนะในช่วงนี้นะคะโดยจอห์นกูเทนเบิร์กไอ้แท่นพิมพ์เนี่ยนะคะมันก็ถูก เผยแพร่นะถูกซื้อ ไปในหลายๆประเทศเพราะว่ามันมีประโยชน์นะเนาะนะคะแล้วพวกที่เป็นนักหนังสือพิมพ์ก็เขาก็ได้ใช้ประโยชน์นะคะจากไอ้แท่นพิมพ์นะคะที่ จอห์นกูเทนเบิร์กนะคะผลิตขึ้นนะคะก็สามารถที่จะผลิต เอกสารสิ่งพิมพ์ได้ครั้งละมากๆเพื่อที่จะแจกจ่ายเพื่อที่จะจำหน่ายให้ถึง กลุ่มประชาชนเป้าหมายได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วง ในช่วงเนี้ยนะคะในช่วงโลกใหม่เนี่ยนะคะ ของอเมริกาเนี่ยนะคะผู้คนที่อพยพมาจากประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะเขาก็ใช้หนังสือพิมพ์เป็นสื่อในการแสดงพลังต่อต้านการเก็บภาษีของประเทศอังกฤษนะคะที่เขาจะต้อง ส่งภาษีคืนไป ประเทศแม่ที่อังกฤษนะคะอันที่สองการปลุกเร้ากระแสประชามติเพื่อก่อสงครามปฏิวัติ นะคะก็คือเขาจะรณรงค์อ่ะนะคะเขาจะใช้การประชาสัมพันธ์เนี่ยรณรงค์ไม่ ไม่เป็น อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรไม่ไม่ขึ้นอยู่กับประเทศอังกฤษอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะใช้งานประชาสัมพันธ์เนี่ยปลุกเร้าประชา ประชามติความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ที่ อยู่อเมริกานะคะก็จะมีวิธีการคือตั้งองค์กรที่เป็นหน่วยปฏิบัติการตามแผนการรณรงค์การประชาสัมพันธ์และการโฆษณาชวนเชื่อนะคะเขาจะตั้งหน่วยปฏิบัติการขึ้นมานะคะแล้วก็จะใช้เครื่องหมายใช้สัญลักษณ์ต่างๆที่ง่ายต่อการจดจำเพื่อที่จะปลุกเร้าอารมณ์นะคะการทำสงครามปฏิวัตินะใช้สัญลักษณ์ต่างๆนะคะแทนว่าเนี่ยเขาเขา ปฏิวัตินะเขาไม่เห็นด้วยนะคะกับการเรียกเก็บภาษีหรือว่าต้องเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษนะคะ การใช้คำขวัญต่างๆที่พูดง่ายจดจำง่าย นะคะการสร้างเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ที่สามารถดึงดูดความสนใจ กระตุ้นให้ผู้คนเนี่ยเกิดความตระหนกตกใจเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วเลยในหมู่ประชาชนนะคะเสร็จแล้วก็จะมีคน นะคะที่ มีความสามารถนะคะที่ตั้งตัว ขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะ แสดงความคิดเห็นต่อข่าวอันนั้นนะคะเพื่อที่จะสร้างประชามติให้เกิดขึ้นในหมู่ชน นะคะเช่น อะไรก่อความวุ่นวายเกิดขึ้นคนก็ตกใจเอ๊ะใครทำใครทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ นะผู้คนก็จะเกิดการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันนะเพื่อหาตัวคนทำเสร็จแล้วมันก็จะมีคนที่ แสดงความคิดเห็นว่า เอ่อเห็นใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะเรื่องอย่างนี้มันควรไม่ควรเกิดขึ้นเราควรจะได้ใช้เงินในการพัฒนาประเทศของเราไม่ต้องส่งให้กับ ประเทศประเทศแม่ที่เราจากมาเอ่อเพราะเขาก็ไม่ได้ดูแลคุ้มครองอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเพื่อที่จะสร้าง ทัศนคตินะคะสร้างประชามติให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนนะคะ แล้วก็จะใช้สื่อและเทคนิคต่างๆเพื่อที่จะสร้างความประทับใจสร้างความเข้าใจนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนเกิดความคิดเห็นใหม่ๆของผู้ก่อการนะคะ นะพอก่อการ ความวุ่นวายต่างๆแล้วอะนะคะเนี่ยเขาก็จะพอมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากขึ้นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะใช้สื่อเขาก็จะใช้เทคนิคต่างๆนะที่มีคนออกมา แสดงความเห็นใจนะผู้พูดปลอบขวัญให้ประชาชนยอมรับความคิดใหม่นะคะ อันนี้เป็นเทคนิควิธีการประชาสัมพันธ์ในยุคโลกใหม่ นะคะต่อมาเนี่ยก็เป็นการประชาสัมพันธ์ในศตวรรษที่สิบเก้านะคะหลังจากที่ชาวอาณานิคม ทำประชาสัมพันธ์โน้มน้าวใจ นะคะจนได้รับอิสรภาพจากประเทศอังกฤษแล้วเนี่ยนะคะเขาก็เรียนรู้ว่าจะต้องใช้วิธีการใช้เทคนิคในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ถึงประชาชนที่อยู่ในประเทศของตัวเองจำนวนมากเนี่ยอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้ประชาชนเหล่านั้นเนี่ยเห็นด้วยแล้วก็ให้การสนับสนุน นะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ใน ศตวรรษ ที่สิบแปด นะในศตวรรษที่สิบแปดก็จะใช้ลักษณะคล้ายๆของ การประชาสัมพันธ์ในยุคเริ่มแรกนะคะ พอต่อมาในศตวรรษที่สิบเก้า นะคะก็จะเริ่มมีสำนักงานตัวแทนหนังสือพิมพ์ ก็คือสำนักงานตัวแทนหนังสือพิมพ์เนี่ยคือเป็นหน่วยงานรับจ้างเขียนข่าวอะค่ะนะคะรับจ้างเขียนข่าวรับจ้างทำบทความสารคดี ไปตีพิมพ์ในสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะเผยแพร่กิจการของหน่วยงานของโรงงานของธุรกิจต่างๆเพราะว่า หน่วยงานองค์กรธุรกิจราชการต่างๆเนี่ยไม่มีความรู้ความสามารถทางด้านเขียนข่าวเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีคนหัวดีส่วนมากก็จะเป็นนักหนังสือพิมพ์อะค่ะตั้งสำนักงานขึ้นมาเป็นตัวแทนนะเป็นตัวแทนที่จะรับจ้างนะเขียนข่าวนะเขียนบทความ เขียนสารคดีไปลงสื่อสิ่งพิมพ์พวกหนังสือพิมพ์ยี่ห้อต่างๆให้นะคะรวมทั้ง จัดกิจกรรมพิเศษต่างๆเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของประชาชนนะคะ สอง การรณรงค์ทางการเมือง นะคะก็จะมีการใช้ประชาสัมพันธ์นะคะมาเป็นเครื่องมือหาเสียงนะคะเพื่อที่จะสร้างความนิยม และก็สนับสนุนพรรคของตนนะคะถ้าเป็นเมืองไทยส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยนะคะเวลาที่จะใช้งานประชาสัมพันธ์ไปรณรงค์ทางการเมืองให้คนสนใจมากๆเนี่ยนะคะนักการเมืองเขาก็จะไปจ้างดารานักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงอะค่ะมาร่วมใน การ หาเสียงด้วยนะคะเวลาที่เขาจัดไฮปาร์คที่ไหนเนี่ยเขาก็จะเชิญดารานักร้องมาร่วมด้วยนะคะในปัจจุบันก็จะเชิญดารานักร้องที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับของประชาชนเนี่ยมาอยู่ในพรรคการเมืองของตัวเองด้วยนะคะเพื่อที่จะให้พรรคของตัวเองเนี่ยได้รับความนิยมนะคะจากประชาชนทั่วไปนะคะ มีการดำเนินงานของหน่วยงานธุรกิจเดิมเอ่อ เดิมธุรกิจต่างๆนะคะในอเมริกาเนี่ยเขาจะ ปิดหูปิดตาประชาชนนะคะ ไม่ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการบริหารงานของหน่วยงานเลยนะคะ จนในที่สุด ชาวบ้านประชาชนต่างๆเขาก็เกิดความรู้สึกว่า ไอหน่วยงานธุรกิจต่างๆเนี่ยนะคะมันค้าขายเอาแต่กำไร นะคะมีแต่การโฆษณาบางทีก็โฆษณาชวนเชื่อโฆษณาเกินจริงมันค้าขายเอากำไรเกินไป นะคะก็เลยทำให้ประชาชนเขาหมดความศรัทธานะคะเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเอ่อข่าวสารข้อมูลนะคะจากองค์กรธุรกิจมากเท่าไหร่นะคะ เพราะนั้นในยุคศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยนะคะองค์กรธุรกิจ นะเริ่มไม่ได้รับความนิยมชมชอบจากประชาชนแล้วเนี่ยนะคะ ในยุคนี้ ก็ เขาก็เริ่มที่จะใช้งานประชาสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะให้ นักหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงนะคะได้เข้ามากอบกู้ชื่อเสียงให้กับองค์กรหน่วยงานธุรกิจโดยการจ้างมาทำประชาสัมพันธ์จ้างมาสร้างความสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้ข่าวสารที่ถูกต้องนะคะกับประชาชนก็ ทำให้งานประชาสัมพันธ์มันลุดหน้าขึ้นไปในศตวรรษที่สิบเก้านะคะ ทีนี้การประชาสัมพันธ์ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะผู้นำของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะได้ใช้งานประชาสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์นะโดยเขาจัดตั้งคณะกรรมการประชานิเทศเขาเรียกประชานิเทศนะคะขึ้นมานะไอ้คณะกรรมการชุดเนี้ยนะคะมีอดีตนักหนังสือพิมพ์นักสื่อสารมวลชนแล้วก็นักประชาสัมพันธ์รวมอยู่ด้วยกับนักการเมืองนะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการสู้รบให้ประชาชนได้รับทราบนะคะเพราะว่าการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันทำให้ สหรัฐอเมริกาต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะในการไปทำสงครามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา ผู้นำประเทศเขาเนี่ยก็จะต้องเผยแพร่ข่าวสารให้ประชาชนได้รับทราบถึงเหตุผลในการเข้าร่วมรบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะเพราะมันจะมีบางพวกที่แบบไม่เห็นด้วยไม่อยากจ่ายภาษีเพื่อที่จะเอาภาษีไปสู้รบสงครามโลกนะคะเพราะฉะนั้น ผู้นำประเทศของสหรัฐอเมริกาเขาก็เลยจัดตั้งคณะกรรมการประชานิเทศขึ้นมานะคะโดยที่เขาก็จะเลือกเชิญนักหนังสือพิมพ์นักสื่อสารมวลชนนักประชาสัมพันธ์ที่มีชื่อเสียง ในสมัยนั้นน่ะมาร่วมทำหน้าที่เผยแพร่ข่าวสารการสู้รบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งให้ประชาชนได้รับทราบ นะคะแล้วก็โน้มน้าวใจให้ประชาชนร่วมมือสนับสนุนการทำสงครามกับรัฐบาลนะการร่วมมือสนับสนุนการทำสงครามกับรัฐบาลนี่ก็คืออส่งผู้ชายนะไป เป็นทหารเพื่อที่สหรัฐอเมริกาจะได้ส่งไปรบนะคะการ ประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันซื้อพันธบัตรรัฐบาล นะคะเพื่อที่จะได้เอาเงินไประดมเอ่อเอาเอาเงินที่ได้จากการระดมทุนขายพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะคะเอาไปซื้อเครื่องมือซื้อปืนซื้อรถถังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะใช้ทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะซึ่ง ในยุคเนี้ยนะคะก็ ใช้งานประชาสัมพันธ์ที่จัดตั้งขึ้นมานะคะ สามารถที่จะประสบความสำเร็จระดมทุนได้เยอะ นะคะมีคนซื้อถึงสิบล้านคนจากเดิมที่มีคนซื้อพันธบัตรแค่ สามหมื่นห้าพัน คนเองนะคะแต่พอใช้งานประชาสัมพันธ์ขึ้นมา ช่วยในเรื่องของการเชิญชวนนะรณรงค์ให้ประชาชนค่ะซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพื่อที่จะสนับสนุนให้รัฐบาลไปทำสงครามโลกอะนะคะก็ ประสบผลสำเร็จระดมทุนได้เยอะนะคะ ทีนี้งานประชาสัมพันธ์ในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็จัดตั้งสำนักงานข่าวสารสงคราม นะคะสำนักงานข่าวสารสงครามนะคะโดยมี อดีตนักข่าวที่มีชื่อเสียง นะคะมาช่วยทำรณรงค์ข่าวสาร นะคะเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองจนประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ชัยชนะในที่สุดนะคะเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงการประชาสัมพันธ์ก็เผยแพร่ไปยังประเทศในยุโรปต่างๆโดยเฉพาะประเทศอังกฤษนะคะ การประชาสัมพันธ์สมัยใหม่มันเกิดขึ้นนะคะในสมัย ที่ ไอวิลีนะคะไอวิลี เขาเป็นนักหนังสือพิมพ์ผู้บุกเบิกนะเป็นไอวิลีเป็นนักหนังสือพิมพ์นะคะเป็นนักหนังสือพิมพ์ ที่ทำงานเป็นนักข่าวที่มีชื่อเสียงขึ้นมาได้เนี่ยนะคะเพราะว่าเขาได้แสดงแนวคิดว่าการทำประชาสัมพันธ์การค้าขายเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องปิดหูปิดตาประชาชนหรือว่าเพิกเฉยต่อความสนใจของประชาชนนะคะการประชาสัมพันธ์ควรที่จะแจ้งข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้รับทราบว่าหน่วยงานทำอะไรทำธุรกิจประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนขายอะไรขายที่ไหน นะคะ หรือว่า ไม่ประสบความสำเร็จ ขาดทุนยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยเขาบอกข่าวสารพวกเนี้ยควรที่จะเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบนะคะ ก็เลยจากแนวคิดเนี่ยนะคะก็เลยทำให้เป็นที่ยกยกย่องยอมรับว่า ไอวิลีเนี่ย เป็นบิดาแห่งการประชาสัมพันธ์สมัยใหม่โดย ความเก่งกาจของไอวิลีเนี่ยนะคะก็คือผลงานของเขาที่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาให้กับบริษัทเดินรถไฟของอเมริกาของมลรัฐเพนเพนซิลเวเนียนะคะซึ่ง ประสบปัญหาอุบัติเหตุในการเดินรถ นะคะทำให้ประชาชนหวาดวิตกรถชนกันรถไฟตกราง ประชาชนได้รับอุบัติเหตุเกิดความเสียหายเดินทางล่าช้าอะไรเงี้ยประชาชนก็หวาดวิตกไม่ก็ไม่กล้าใช้บริการหันไปใช้บริการรถอย่างอื่นแทนนะคะไอ้จาก ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุของการเดินรถไฟเนี่ยนะคะก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์นะคะจนรัฐเนี่ยก็ต้องเชิญไอวิลีนะคะเข้ามาทำประชาสัมพันธ์ให้โดยไอวิลีเนี่ยประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาให้คือเขาใช้กลยุทธ์ว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น นะเขาก็จะรีบเชิญนักข่าวทุกสำนักเลยโดย หน่วยงานรัฐเนี่ยจะต้องออกค่าใช้จ่ายให้หมดเพื่อที่จะให้ นักข่าวทุกสำนัก นะคะมาทำข่าวยังสถานที่เกิดเหตุก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะโดยงบประมาณของรัฐนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือในการให้ข่าวให้ความร่วมมือในการชี้ที่เกิดเหตุสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมีภาพสวยๆภาพอุบัติเหตุแจก นะคะนักข่าวทุกสำนัก นะคะอำนวยความสะดวกทั้ง ข้อเท็จจริงทั้งภาพเหตุการณ์ต่างๆให้กับสื่อมวลชนเพื่อที่สื่อมวลชนจะได้เอาไปลงให้ นะคะเอาไปลงเผยแพร่ให้โดยง่ายนะคะการกระทำแบบนี้นะคะก็เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบริษัทเดินรถกับสื่อมวลชนเพราะว่าสื่อมวลชนเขาได้รับความอำนวยความสะดวกในการที่จะทำข่าวเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบนะคะก็เลยทำให้สื่อมวลชน รู้สึกชื่นชอบ ชื่นชอบกับบริษัทเดินรถ บริษัทเดินรถไฟอันเนี้ยนะคะแล้วก็เลยส่งผลไปทำให้ นักข่าวนำเสนอ เรื่องราวของบริษัทเดินรถหรือว่ากิจการเดินรถไฟในเชิงสร้างสรรค์ขึ้นนะคะ เพราะว่าได้รับความอำนวยสะดวกเนาะได้รับการดูแลอย่างดีจากบริษัทเดินรถอยากได้ข้อมูลอะไรอยากได้ภาพถ่ายยังไงนะคะ บริษัทนะคะส่งนักประชาสัมพันธ์ก็คือไอวิลีเนี่ยนะคะเข้ามาดูแลนักข่าวนะเข้ามาสนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้แก่นักข่าวทุกสำนักก็เลยทำให้นักข่าวเขา ได้รับความสะดวกในการทำข่าว เขาก็เกิดความชื่นชอบประทับใจนะคะในการบริการของไอวิลีนะคะเขาก็เลย ต่อมาก็เลยเขียนข่าวสนับสนุน นะคะสนับสนุนบริษัทเดินรถนะคะ ผลงานอีกอันนึงของไอวิลีนะคะก็คือเป็นผู้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้แก่จอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์นะคะและก็ตระกูลล็อกกี้เฟลเลอร์นะคะโดยใช้กลยุทธ์การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำตระกูลกับสื่อมวลชนนะคะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยนะคะตระกูลเนี่ยเขาค้าขายนะคะเขาขายเขาค้าขายทำบริษัทขึ้นมานะคะทีนี้เจ้าของบริษัทเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ ประสบความสำเร็จในการค้าขายสินค้าคน ก็รู้จัก นะคะรู้จักสินค้าของบริษัทนี้นะคะ แล้วก็บริษัทนี้ก็รวยมากนะคะผู้คนเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าโหบริษัทเนี่ยมันผูกขาดสินค้าตัวเนี้ยบริษัทเดียวนะคะ ไม่ว่าสินค้าจะถูกจะแพงก็ต้องซื้อของเขาเพราะมีเจ้าเดียวในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นสินค้าที่ดีแล้วก็ต้องใช้อ่ะนะคะ ประชาชนก็เกิดความรู้สึกว่าบริษัทเนี่ยมัน ผูกขาดแล้วก็ค้าขายเอากำไรเกินควรค้าขายเอากำไรเกินควร นะคะก็ตอนหลังเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ happy กับการซื้อสินค้าของบริษัท ของตระกูลล็อกกี้เฟลเลอร์นะคะความทราบถึงเจ้าของกิจการเจ้าของกิจการเขาก็เลยไปจ้างไอวิลีมาสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตระกูลของเขาให้กับเจ้าของบริษัท นะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นคนแก่แล้วก็รวยมากแล้วก็ขายสินค้าที่ไม่มีคู่แข่งอะนะคะ เเขาก็จะได้รับสมญานามว่า อะไรนะแบบคนแก่ขี้งกอะนะคะ ไม่ช่วยเหลือใครเลย นะคะค้าขาย กอบโกยแต่เอาแต่ผลกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยไอวิลีเขาก็เข้ามาดูแลภาพลักษณ์ให้ใหม่ เข้ามาดูแลประชาสัมพันธ์ให้ตระกูลนี้นะ เจ้าของบริษัทไปไหนไอวิลีก็จะติดตามไปด้วยพกกล้องถ่ายรูปไปด้วย นะคะ เจ้าของ ทำความดีแจกสิ่งของที่บ้านเด็กกำพร้า นะคะไอวิลีก็จะถ่ายรูปแล้วไปลงข่าวให้นะคะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลว่าบริษัทนี้ไม่ได้ค้าขายเอากำไรเกินควรนะเขายังชอบบริจาคเงินบริจาคทรัพย์สินให้กับผู้ด้อยโอกาสแต่เขาไม่ได้บอกใครเขาเอากำไรส่วนหนึ่งจากที่ค้าขายในธุรกิจของเขาอะนะคะเอาเงินกำไรส่วนนั้นเนี่ยนะคะเอาไปบริจาคบ้านเด็กกำพร้าเอาไปบริจาคคนยากจนแต่เขาไม่ได้บอกใครนะคะอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้คนอื่นประชาชนไม่รู้ก็เลยมองว่าเป็นตาแก่ขี้งกนะคะ ไอวิลีติดตามไปทุกที่คอยที่จะ ถ่ายรูปนะคะกิจกรรมของตระกูลเนี่ยนะที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยแล้วก็เอามาลงข่าวให้นะคะก็เลยทำให้คนรู้จักตระกูลเนี่ยในภาพลักษณ์ใหม่ นะคะก็เลยทำให้ตระกูลล็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยได้รับการยกย่องว่าทำประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาตินะคะ ประวัติการประชาสัมพันธ์ในประเทศอังกฤษ นะคะ นักวิชาการชื่อวัฒนาพุทธังกูลานนท์นะคะเขาได้อธิบายว่าการประชาสัมพันธ์ของประเทศอังกฤษเนี่ยเริ่มจากภาคเอกชนนะคะเริ่มจากภาคเอกชนโดยเจลิปตันโทมัสเจลิปตันนะได้นำวิธีการโฆษณามาจากอเมริกาในการสร้างข่าวในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางหนังสือพิมพ์มาค่ะนะคะ โทมัสเจลิปตันเนี่ยนะคะไปเอาวิธีการโฆษณา การสร้างข่าวนะคะมาจากอเมริกา นะคะที่ที่เขาสร้างข่าวกันโฆษณาผ่านทางหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะแล้วก็มาใช้ นะในประเทศอังกฤษนะส่วนภาครัฐก็ใช้ เครื่องพิมพ์นะใช้เครื่องพิมพ์นะทำใบปลิวเผยแพร่เกี่ยวกับการประกันสุขภาพ ของประชาชนนะคะให้ประชาชนได้รับทราบนะคะว่า ภาครัฐเนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องของการประกันสุขภาพนะคะเชิญชวนรณรงค์ให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์นะคะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะในในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศอังกฤษนะคะก็มีการใช้การโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะโดย ทบวงกระทรวงกรมต่างๆได้ขยายงานด้านโฆษณาเผยแพร่มากยิ่งขึ้นก็จัดตั้งขึ้นมาเป็นกระทรวงโฆษณา นะคะแต่ว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง นะคะกระทรวงนี้ก็ถูกยุบตามไปด้วย นะคะ ถ้าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกระทรวงโฆษณาก็ถูกตั้งขึ้นมาใหม่อีกเพื่อที่จะเผยแพร่ข่าวการ รณรงค์ให้ประชาชนทราบถึงข่าวสารเกี่ยวกับการ สู้รบในสงครามโลกครั้งที่สองเชิญชวนให้ประชาชนสนับสนุนรัฐบาลในการทำสงครามโลกครั้งที่สองร่วมกับพันธมิตรนะคะ ซึ่งไม่ได้ใช้ชื่อว่ากระทรวงโฆษณาแล้วนะใช้ชื่อใหม่นะใช้ชื่อใหม่นะคะจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะควบคุมสถานีวิทยุ บี บี ซี แล้วก็วางแผนการประชาสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอกประเทศให้กับรัฐบาล แล้วก็พอสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองกระทรวงโฆษณาก็ก็ถูกยุบลงแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อว่าสำนักข่าวสารกลาง นะ สำนักข่าวสารกลาง อ่ะทีนี้ นะทีนี้ลองดูซิ นะครูมี ครูมี แบบฝึกหัดให้ นะลองดูแบบฝึกหัดนะคะจากที่คุณเล่ามาเมื่อกี้เนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประวัติของการประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศเนี่ยนะคะเราพอจะจำได้ไหม เราพอจะเข้าใจไหม นะคะเกี่ยวกับประวัติของการประชาสัมพันธ์ ทั้งในประเทศอังกฤษและก็ในประเทศอเมริกานะทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สอง นะคะว่า งานประชาสัมพันธ์มันถูกนำมาใช้อย่างไรบ้างในสองประเทศนี้คือประเทศอังกฤษกับประเทศอเมริกัน นะคะเพื่อเป็นข้อมูลนะเพื่อเป็นข้อมูลนะคะ สำหรับการเรียน ในในบทต่อๆไปนะคะซึ่งในบทที่สองเนี่ยเราเราเรียนรู้เพื่อที่จะเกิดความจำ นะเกิดได้เกิดความจำได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะของ ประเทศ นะของ ประเทศในยุโรปแล้วก็ประเทศไทย นะคะว่ามันมีวิวัฒนาการมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง นะคะ อ่ะลองทำดูนะคะนะคะว่าเราเข้าใจไหม นะคะเราเข้าใจไหมเราทำได้ไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นบทที่สามกันนะคะ